今宵は、鬼殺隊最終選別にお集まりくださって、ありがとうございます。では、いってらっしゃいませ。
กระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมจากผู้ที่ชมแล้วในญี่ปุ่นนะครับ และก็สื่ออนิเมะหลายเจ้าที่ได้ออกมาพูดถึงดาบพิฆาตอสูร The Movie Mugen Train หรือว่าดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ที่ฉายเพียงแค่ 10 กว่าวันนะครับ กวาดเงินไปแล้วถึง 10,000 ล้านเยน หรือว่าตีเป็นเงินไทยนะครับถึง 3,000 กว่าล้านบาท แล้วก็ยังฟาดนะครับทำลายสถิติการทำรายได้ตอนเปิดตัวมากที่สุดของญี่ปุ่น ส่วนความคิดเห็นจากกลุ่มผู้ใช้งาน My Anime List นะครับ เว็บอนิเมะชื่อดังนะครับจากต่างประเทศได้ให้ความคิดเห็นโดยเชิงบวกว่า เนื้อเรื่องต่อจากอนิเมะทีวีที่ทวีความงดงามทั้งภาพและก็เสียง งบที่ลงในงานนี้คงสูงมากๆเลย ผลงานเพลงประกอบเข้าขั้นเทพ บิวอารมณ์แบบสุดๆ สวยงามระดับ masterpiece ขยายสเกลความยิ่งใหญ่จากมังงะไปไกลมากๆเลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคงต้องไปพิสูจน์เองนะครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน ซึ่งจะเข้าฉายในบ้านเรานะครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองวันที่ 9 ธันวาครับ
上弦の3。
よもやよもやだ。柱として不甲斐なし。穴があったら入りたい。
杏寿郎。
俺は俺の責務を全うする。
煉獄さん。
ここにいる者は誰も死なせない。
Japan Anime Movie Thailand และก็ M Picture นะครับ ขอนำเสนอภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่แห่งปีปี 2020 ที่มีชื่อว่า Kimetsu no Yaiba Mugen Train ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ดัดแปลงจากมังงะและก็อนิเมะซีรีส์ชื่อดัง สุดร้อนแรงในขณะนี้ โดยยอดขายในฉบับหนังสือการ์ตูนนะครับกว่า 44 ล้านเล่ม และ light novel ทั้ง 2 เล่ม ยอดขายรวมทั้งหมดถึง 1.2 ล้านเล่มเลยทีเดียว และก็เพลงเปิดซีรีส์สุดฮิตนะครับที่มียอดจำหน่ายแผ่นกว่า 100,000 ก๊อปปี้เลยทีเดียว สู่เนื้อหาภาคต่อในฉบับภาพยนตร์นะครับที่จะนำทุกท่านไปสู่ความสนุกที่ทุกคนต่างรอคอย เรื่องราวของคามาโดะทันจิโร่เด็กหนุ่มผู้เสียครอบครัวไปจากอสูรเหลือเพียงแค่เนซึโกะนะครับน้องสาวสุดน่ารักเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ทันจิโร่จึงต้องฝึกฝนตนเองเพื่อตามล่าตัวการใหญ่ของเรื่องทั้งหมดที่ทำให้เนซึโกะนะครับกลับมาเป็นปกติได้เช่นเดิม พร้อมด้วยปริศนาเรื่องราวลึกลับนะครับดาบแผลเป็นสายเลือดและก็อสูรใน The Movie นี้นะครับจะเล่าถึงปริศนารถไฟที่มีเหล่าอสูรเสาหลักแห่งไฟนะครับเรนโกคุสุดร้อนแรง ที่จะทำให้นะครับหนังโรงเรื่องนี้เนี่ยทวีความเดือดขึ้นไปอีก จากตัวอย่างหนังนะครับที่ได้ปล่อยออกมาล่าสุดนี้ เราจะได้ริมรสนะครับของความสวยงามทั้งงานภาพและก็งานเสียง และที่สำคัญก็คือการปรากฏตัวของ 12 อสูรจันทราข้างขึ้น ที่เป็นลำดับที่ 3 นะครับอาคาสะที่ในตัวอย่างนั้นก็มีการต่อสู้อย่างดุเดือดเลือดสาดจนส่งสารเสาหลักเพลิงจับใจมากๆเลยครับปอรอนะครับในตอนท้ายเนี่ยอีกนิดนึงนะครับก็จะ spoil แล้วเนาะแต่สำหรับคนที่อ่านมังงะแล้วนะครับก็น่าจะรู้เนาะว่าฉากต่อไปนั้นมันจะเป็นยังไงต่อไม่พูดดีกว่าเนาะยังไงนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับจะเข้าฉายในวันที่ 9 ธันวานี้อย่างแน่นอนครับอย่าลืมรวมพลังไปดูกันให้เยอะๆด้วยนะครับทุกโรงทั่วประเทศเด้อ เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าเผื่อชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อพี่เอกเนาะลงคลิปอะไรใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนทันทีเลยสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย